สวัสดีค่ะ เพื่อนๆคะวันนี้หนูอินกับหนูไอนะคะ ก็จะมารีวิวนะคะ การป้องกันเชื้อโควิดนะคะ เวลาออกไปทำงานนอกบ้านแล้วเข้ามาต้องทำยังไงนะคะ ขั้นแรกนะคะ เข้ามาบ้านก่อนเข้าบ้านนะคะ ต้อง อ่าล้างมือให้สะอาดนะคะ อ่าล้างมือค่ะ ล้างมือก่อนจับประตูนะคะ เพราะว่า อ่าที่นี่เราทำความสะอาดฆ่าเชื้อ อ่าประตูและบริเวณบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ
เดียว
เปิดประตูเลยค่ะ ถอดรองเท้าสกปรกไว้นอกบ้านนะคะ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ฉีดสเปรย์พ่นฆ่าเชื้อให้ค่ะ ใส่รองเท้าที่สะอาดค่ะ นี้รองเท้าที่สะอาดนะคะสำหรับใส่ในบ้านนะคะ เพราะว่าเท้าเรายังไม่ได้ล้างเนาะ เท้าเราก็จะสกปรก อันนี้เราก็จะมีเขตสะอาดนะคะ เขตสะอาดเราวางถอดอุปกรณ์ที่เราออกมาจากนอกบ้านนะคะ ไว้ในตะกร้าติดเชื้อนะคะ ถอดชุดให้เหลือแต่ชุดชั้นใน
ต้องปิดม่านก่อนนะคะ
อ๋อ ถ้าเราจะเปลี่ยนชุดเราต้องปิดม่านก่อนนะคะ เดี๋ยวจะโป๊นะคะ แต่มือเราสะอาดแล้วนะ เพราะเราฆ่าเชื้อด้วยแอลกอฮอล์แล้ว ค่ะ พอค่ะ สมมุตินะคะ เราก็ถอดเสื้อผ้าให้เหลือแต่ชุดชั้นใน แมสนี้ก็สกปรกนะคะ เราก็ต้องถอด จับตรงหูนะคะ ไม่จับตรงกลางนะคะ จับตรงหู อ่ะทิ้งถังขยะที่ติดเชื้อ สมมุติเราถอดชุดออกแล้วเนาะ โอเคค่ะ แล้วก็ อ่ะ เพื่อความสะอาดล้างมืออีกรอบ ล้างมือเวลากดใช้ข้อศอกนะคะ แล้วก็พยายามไม่จับปาก จมูก ตานะคะ เพราะเชื้อโรคก็อาจจะเข้าสู่ร่างกายได้ ต่อไปมาถึงบ้านปุ๊บ เราก็ต้องรีบไปอาบน้ำให้สะอาดนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ น้องอินสำหรับรีวิวนะคะ ขอให้เพื่อนๆปลอดภัยห่างไกลโรคโควิดนะคะ กินร้อนช้อนใครช้อนมันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าพูดเยอะเนาะ ถ้าพูดเยอะแล้วก็จะน้ำลายกระเด็นนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ